สวัสดีค่ะ ครูนุ่นนะคะ คุณครูนักจิตวิทยา ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้ครูนุ่นมีเทคนิคการปรับพฤติกรรมเบื้องต้น มาฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ การปรับพฤติกรรมอาศัยทฤษฎีการเรียนรู้เป็นหลักค่ะ มาใช้ในการปรับพฤติกรรมของเด็กๆ ถ้าทำให้เด็กมีความพึงพอใจ เด็กก็จะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆนะคะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเด็กรู้สึกไม่พึงพอใจ เด็กก็จะหลีกเลี่ยงไม่ทำสิ่งนั้นค่ะ เมื่อการปรับพฤติกรรมเป็นไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ เด็กก็จะทำพฤติกรรมนั้นจนเป็นนิสัยเองค่ะ เทคนิคที่ใช้ในการปรับพฤติกรรม 5 อย่างก็คือ 1. การจูงใจให้เด็กทำ เช่น การทำเป็นตัวอย่าง การสบตาขณะพูดกับลูก ไม่ควรพร่ำบ่นไปเรื่อยๆนะคะ พูดกับลูกอย่างมีเหตุผลค่ะ 2. การใช้ท่าทางในการจูงใจ อย่างเช่น การจับมือ ช่วยเด็กทำไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ 3. มีท่าทีจริงจังในการปรับพฤติกรรม แต่ต้องไม่ใช้อารมณ์ และก็คำพูดที่รุนแรงนะคะ 4. การให้เด็กทำในสิ่งที่เด็กสนุกและสนใจ อย่างเช่น การอาบน้ำแปรงฟัน โดยมีอุปกรณ์ที่เด็กชอบและก็น่าสนใจนะคะ เด็กก็จะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆค่ะ 5. การเบนความสนใจจากสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ โดยการให้แรงเสริมในสิ่งที่เด็กสนใจ สิ่งอื่นที่เหมาะสมกว่านะคะ นี่ก็เป็นการปรับพฤติกรรมเบื้องต้น 5 แบบ 5 เทคนิค ที่นำมาฝากผู้ปกครองในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ครูนุ่นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ